หมดเวลาเจอร์เก้นคล็อปกับลิเวอร์พูลแล้วหรือยัง สวัสดีครับ My Liverpool Thailand กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังเกมที่ลิเวอร์พูลพ่ายให้กับนาโปลีถึง สี่ประตูต่อหนึ่ง และก็เป็นนัดที่ลิเวอร์พูลเล่นได้แย่ที่สุดนะครับ ในยุคของเจอร์เก้นคล็อปนะฮะ ก็มีหลายเสียงนะครับ จากที่ผมไปอ่านในคอมเมนต์ในเพจต่างๆ หรือว่าในกลุ่มของกองเชียร์ลิเวอร์พูลมีบางคอมเมนต์นะครับ ออกมาบอกว่าหมดเวลาของเจอร์เก้นคล็อปแล้ว ลาออกได้แล้ว หรือว่าปลดได้แล้วนะครับ ก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ มันถึงเวลาที่เจอร์เก้นคล็อปจะลาออกหรือว่าถึงเวลาที่ลิเวอร์พูลจะแยกทางกับผู้จัดการทีมชาวเยอรมันคนนี้หรือยังนะครับ ในทัศนคติส่วนตัวนะครับ ผมมองว่ายังเร็วไปที่จะพูดถึงเรื่องนี้นะฮะ แม้ว่าจะมีกระแสเล็กๆออกมาก็ตาม ครั้งใดที่เวลาผลงานไม่ดีนะครับ กระแสนี้ก็จะออกมาจำได้เมื่อ สอง ปีก่อนตอนที่ทีมผลงานตกต่ำนะฮะ ก็มีกระแสบอกว่าเจอร์เก้นคล็อปถึงทางตันแล้วไม่ไหวแล้วนะครับ ซึ่งผมมองว่าเรายังมีเวลาที่จะฟื้นฟูหรือว่าพาทีมกลับมาสู่จุดที่ควรจะเป็นนะครับ เนื่องด้วยมีนักเตะที่ได้รับอาการบาดเจ็บ แล้วก็ยังเหลือเวลาอีกตั้ง สามสิบ กว่านัดนะครับ แล้วก็ยังเหลืออีกหลายรายการให้ลงเล่น เพราะฉะนั้นการที่จะบอกว่าเจอร์เก้นคล็อปหมดหมดหนทาง หรือว่าเจอกับทางตันในการทำลิเวอร์พูลหรือว่าการพาลิเวอร์พูลกลับมาสู่ความยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนั้น อาจจะเป็นคำพูดที่มาจากอารมณ์ของแฟนบอลบางกลุ่มมากกว่า อาจจะคาดหวังสูงหรือว่าอาจจะคิดว่าลิเวอร์พูลชนะติดๆกันมาเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับ พอมาแพ้แล้วก็รับไม่ได้นะฮะ ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่น่าจะยังไม่ถูกพูดถึงในเวลานี้ เพราะว่าผลงานลิเวอร์พูลก็ไม่ได้แย่นะครับในพรีเมียร์ลีกก็อยู่อันดับเจ็ดนะฮะ แล้วก็แพ้ไปแค่นัดเดียว เพียงแต่ว่าเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับ อาจจะยังได้รับบาดเจ็บ เรื่องของฟอร์มอาจจะยังไม่มานะครับ การได้พักหนึ่งสัปดาห์ การได้พักสุดสัปดาห์นี้นะครับ เพื่อลงเตะกับอาแจกก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ที่พวกเขาจะได้กลับมารวมใจกลับมาฝึกซ้อมแล้วก็คุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเวลานี้เรื่องของเจอร์เก้นคล็อปนั้น อย่าเพิ่งไปพูดถึงครับ พูดถึงการกลับคืนสู่ฟอร์มเดิมก่อนดีกว่านะฮะ ซึ่งผมเชื่อว่าเจอร์เก้นคล็อปจะทำได้และเราเชื่อมั่นในตัวเขาครับ